วันนี้มาเปิดเผยเรื่องของตัวเลขตอง 9 ครับ 9999 ว่าใช้กับอาชีพอะไรดีคำตอบอย่างนี้ครับ ตัวเลข 9999 เบิ้ลเนี่ยนะฮะเหมาะสำหรับเรื่องของทันสมัยไฮเทคเรื่องของการจัดออกแบบเบอร์โทรก็ได้นะครับ นักจัดออกแบบเบอร์โทรก็ได้ หรือเกี่ยวกับเรื่องมือถือ เรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube อะไรก็แล้วแต่ ความทันสมัยทั้งหมด ถ้าเรามีเบอร์โทรศัพท์ปิดท้ายนะฮะหรือเบิ้ล 99 ก็ได้ครับ ตอง 9 ก็ได้ครับ หรือ 9 เยอะๆก็ได้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่เลข 9 ยังมีความหมายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับเรียกว่านิพพานสวรรค์ไม่ค่อยมีเป็นรูปร่างลักษณะนะครับ เหมือนกับฟ้าท้องฟ้าสวรรค์นิพพาน หรือคลื่นพลังงานที่มันต้องเจอกันเช่นเราทำเรื่องของอินเทอร์เน็ต หรือขายของทันสมัยที่นำสินค้านำเข้าจากจีนสู่ไทย หรือจากเกาหลีญี่ปุ่นสู่ไทย หรือเราค้าขายเกี่ยวกับเรื่องสินค้าอะไรที่ออกไปหาลูกค้า เช่นขายเรียกว่าอะไรออนไลน์นั่นแหละครับนะฮะหรือไลฟ์สดก็ได้ ให้มีเลข 9 เข้ามาด้วย ถือว่าช่วยเติมพลังได้อย่างดีครับ ทุกคนครับผมชื่อสินแสทะประสงค์ หรืออาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญครับ อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปและที่สำคัญ ผมยังมีเรื่องของการไลฟ์สดนะครับ ยังมีช่วงไลฟ์สดด้วยนะครับไลฟ์สดให้ทุกคนนั้นกดติดตามได้ไลฟ์สดช่วงตอนเย็นนะครับ ผมจะไลฟ์สดนะครับดูในเรื่องของดวงอาชีพว่าทำอาชีพอะไรถูกโฉลกกับคุณเบอร์โทรศัพท์ของคุณดีหรือยังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็ออกมาไลฟ์สดนะครับ แล้วก็อันหนึงที่สำคัญที่สุดนะครับ เรื่องดวงชะตาอาชีพเนี่ยถ้าทำอาชีพถูกโฉลก ความมั่งคั่งก็เกิดแก่ตัวท่านแน่นอนครับ ฉะนั้นลองดูนะ แล้วก็ดูกันตอนเย็นนะครับ พูดคุยกันในไลฟ์กันแล้วกันครับ วันนี้ขอทุกคนร่ำรวยร่ำรวย ขอย้ำครับ ช่วยกดหัวใจ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการชมคลิปต่อไป จากกระผมอาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญ หรือสินแสทะประสงค์ วันนี้สวัสดีครับ